สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแกะกล่องสุ่มน้อง Baby Three กันค่ะ นี่ ปกติเราจะแกะแกะเป็นของ Pop Mart นะคะ แต่อันนี้เราไม่ได้แกะเป็นของ Pop Mart นะ เราแกะเป็นของอะไรไม่รู้ คือแบบกล่องใหญ่มากทุกคนเอายาซื้อมาโยเซนนะ แต่อันนี้ก็มีส่วนหนึ่งแล้วค่ะที่แบบจุ่มๆมานะคะ แต่อันนี้ถ้าสมมติตัวที่ซ้ำ Anya จะเอาไปขายนะคะ ใครอยากได้จิ้มล่างคอมเมนต์แล้วคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ แต่ถ้าสมมติไม่ซ้ำของ Anya Anya ก็จะเก็บไว้ค่ะ โอเค มาแกะกันเลยค่ะ อุ๊ย ไม่ต้องใช้กรรไกรก็ได้ใช้มือก็ได้เพราะมันขาดอยู่แล้ว นี่ ว้าว นี่ค่ะ มาแกะกันเลย สะใจมากเลยตอนแกะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปทิ้งก่อนนะคะ โอเค ว้าว สวยมากๆเลย แล้วเราก็จะแกะ กันเลยค่ะ วันนี้ Anya จะใช้ มือหนึ่งวัน โอ้โห แกะยากมากเลยทุกคน ได้แล้ว กรรไกรอยู่ข้างๆ Anya ไม่ใช้สุดเฉย อืมว้าวในที่สุดก็ได้แล้วทุกคน ได้แล้วค่ะ Anya ก็จะแปะไว้ตรงนี้เลย แปะไว้ก่อนนะคะ แล้ว Anya ก็จะมากางกล่องให้ทุกคนดูนะคะ โอ้ ว้าวมีหลายจุดมาก อันนี้คือเขาอัปเดตใหม่แล้วค่ะ นี่ค่ะเขาอัปเดตเขาอัปเดตใหม่แล้วนะคะ นี่ ปกติ เออเวอร์หนึ่งน้องเขาจะไม่มี ตาร้องไห้นะคะ แต่อันนี้คือเขาอัปเดตนะคะ ไม่ใช่ของกอมนะ เขาจะอันนี้คือเขาอัปเดตมาเป็นแบบ เออมีตาร้องไห้กับตากลิ้งได้ทุกด้านค่ะ ปกติอันนี้จะตากลิ้งได้แค่สองด้าน กับตาโกรธนะคะ แต่อันนี้มีตาร้องไห้ด้วยอุ้ยตื่นเต้นมากเลยทุกคน มาเอากล่องกล่องนี้เป็นกล่องแรกกันเลยค่ะทุกคนอุ้ยกล่องอันนี้ก่อนดีกว่า ตัวแรกกันขึ้นมาเลย มาแกะกันเลยค่ะ แล้วก็จะแกะใต้กล่องนะคะเผื่อขายด้วยค่ะ Anya ก็จะไว้ข้างๆกล่องนะคะ มามาแกะกันเลยค่ะ Anya จะแค่เช็คการนะคะ อันนี้แกะไม่สวยเลยโอ้ my god เดี๋ยวก็ค่อยเปลี่ยนกล่องเอาก็ได้มั้งคะ อันนี้แกะไม่สวยแล้วแกะขาดมากเลยอ่ะทุกคนแล้วถ้ามันซ้ำอ่ะเปลี่ยนกล่องเนาะ แพนด้าซ้ำค่ะนี่ค่ะซ้ำนะคะเดี๋ยว Anya ไปเปลี่ยนกล่องตัวที่ Anya แกะสวยนะ Anya แกะแบบได้ทุเรศมากเลยค่ะ Anya แกะไม่สวยเลยเสียดายมาก นี่ค่ะกล่องแรกเราก็จะขาดนะคะ เราก็จะวางไว้ตรงนี้กันก่อนเลยค่ะมากล่องต่อไปเอาเป็นกล่องนี้แล้วกันค่ะ โอ้ยตก ตกตลอดเลยค่ะ นี่ค่ะมามาแกะกล่องนี้กันเลยนะคะ นี่ค่ะ Anya คิดว่าตัวนี้น่าจะได้เป็น อะไรอ่ะ ไม่รู้เลยช้างเหรอคะช้างยามีแล้ว นี่ น้องช้างได้ไปตาโกรธเสียดายมาก ขาดอีกแล้วโอ๊ยทำไม Anya แกะได้อย่างซุ่มซ่ามอย่างนี้อ่ะ ทำไม Anya เป็นคนอย่างนี้ หมาหมาอันนี้ Anya ยังไม่เคยมีนะคะใช่ไหมคะ Anya มีแพนด้าหมาตัวนี้ Anya ยังไม่เคยมีฟิวไปนะกล่องขาดนี่ Anya แกะได้ไม่สวยเลยมาแล้วก็เราก็จะมาลุ้นตากันค่ะ กะ การ์ดจะไม่ตามตานะคะการ์ดโกรธแต่ตาอาจจะกิ้งก็ได้ค่ะการ์ดมันจะ มันจะไม่ตามเสมอไปนะคะ อุ๊ยได้ตาร้องไห้ทุกคนน่ารักมาก Anya จะบอกว่า Anya ไม่เคยมีตาร้องไห้มาก่อนเลยนะอืม อุ๊ย Anya โชคดีมากเลยมีได้ตาร้องไห้ด้วยน้องน่ารักมากๆเลย แล้วก็เราก็จะวางน้องไว้ตรงนี้ ว้าย น้องตกทุกคน ตกใจหมดเลย น้องตกเดี๋ยวเราไปหยิบน้องกันก่อนนะคะนี่น้องน่ารักมาก น้องตะปูตะบีแบบอ้วนกลมๆน่ารักได้ตาร้องไห้ด้วยดีใจมาก มา กล่องต่อไปกันเลยค่ะ กล่องนี้กันเลยค่ะ มามาแกะตากล่องกันเลยวันนี้ครั้งนี้อยากจะใช้การ์ดของน้องคนนี้นะคะ แกะ เพื่อความสวยงาม อันนี้ขอแกะให้ดี อันนี้ต้องแกะดีๆอันนี้ต้องแกะดีๆเผื่อซ้ำ แกะดีๆแกะดีๆอันนี้ต้องแกะดีๆ แกะดีๆ ต้องแกะดีๆอ๋อกล่องนี้ดีค่ะ ไดโนเสาร์ยังไม่มีนะคะ ไดโนเสาร์ยังไม่มีแล้วก็แกะกันเลย ลุ้นตามอะ ตาร้องไห้แกทุกคนนี่ตาร้องไห้สองตัวนู่นนะน่ารัก นี่ตาอุ้ยน่าสองกันเสียดายมากแต่ได้ตาร้องไห้อ่ะอุ้ยยังไม่เคยมีตาร้องไห้มาก่อนได้ตาร้องไห้ทั้งสองตัว อุ้ยดีใจทุกคน ได้ตาร้องไห้สองตัว มามาแกะกันกล่องต่อไปกันเลยค่ะมาแกะกล่องนี้กันเลย นี่ค่ะ นี่ แล้วก็จะแกะใต้กล่องเช่นเคยนะคะ รู้สึกอยากได้ตากิ้งแล้วไม่อยากได้ตาร้องไห้แล้วค่ะ เออ ขาดอีกแล้วทำไม Anya เป็นคนอย่างนี้น่ะทำไม Anya ทำขาดแล้วถ้าสมมติขาดจะทำยังไงทุกคน โอ้ยอุตส่าห์ตั้งใจที่สุดแล้วนะเนี่ย โอ้ยจะขายออกไหมเนี่ยถ้า Anya ฉีดเละขนาดนี้ เขาจะเก็บกล่องไว้ไหมเนี่ย โอ้ Anya นี่ แมวม่วงค่ะแมวม่วง น้องแมวม่วงนะคะ Anya ก็ยังไม่มีเช่นเคยค่ะ ตาอะไร ตาร้องไห้อีกแล้ว Anya จะได้ตาร้องไห้ทุกตัวไม่ได้นะทุกคน ตาร้องไห้อีกแล้วอ่ะเสียดายอ่ะทุกคน หน้าซ้ำอีกแล้ว ทุกคนเนื้อโบกนี้มันใจตาร้องไห้หมดไม่ได้นะทุกคน แต่ก็ดีใจนะตาร้องไห้ก็น่ารัก แต่ Anya ชอบตากิ้ง แกะกล่องนี้กันเลย กล่องนี้แกะสวยๆขอให้สวยมากที่สุด นี่กล่องนี้แกะสวยซ้ำแน่นอนทุกคนใช่ค่ะเป็นน้องกระต่ายนะคะน้องกระต่าย Anya นี่ ซ้ำนะคะ Anya ก็จะ ขายเอา เอาการ์ดแมวม่วงอยู่นี่ Anya ก็จะขายนะคะใครอยากได้พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ มา แกะกล่องต่อไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะแกะต่อไปกล่องนี้เลยค่ะอุ๊ยเมื่อกี้เรามันยังไม่ได้เลือกไม่เป็นไรหรอกค่ะ กล่องนี้เหมือนน่าจะเป็นช้างนะคะ แกะยากมากเลยอะทุกคน แกะยากมากอะ แกะให้ดีแกะให้ดีน้องขาย อุ๊ยได้น้องช้างเห็นไหม Anya ดูดวงได้เลยนะเนี่ย อืมซ้ำนะคะช้างโดดเด่นกว่าค่ะเลย มากล่องต่อไป กล่องต่อไปขอให้เป็นน้องหมาจิ้งจอกนะคะหมาจิ้งจอก สองตัวนี้ต้องหมาจิ้งจอกหรือหมูนี่แหละค่ะหมาจิ้งจอกหรือหมู หมาจิ้งจอกหรือหมูอยู่ในมือ Anya อยู่ Anya คิดว่าหมาจิ้งจอกนะคะ หมาจิ้งจอกด้วยค่ะอุ๊ยโชคดีมาก ตากิ้งได้ทุกด้านทุกคนน่ารักมาก น่ารักตากิ้งได้ทุกด้าน ที่เหลืออย่าได้ตาร้องไห้หมดเลยทุกคนอุ้ยตากิ้งได้ทุกด้านน่ารักมากอ่าน่ารัก นี่เราก็จะวางน้องไว้ตรงนี้เลย แล้วเราก็จะเอาการน้องออกมา หมา หมาจิ้งจอก อ๋อคนละตัวกันนะคะคนละตัวกัน นี่น่ารักมากเดี๋ยวมูจะมีน้องมีหางตุ๊ดตุ๊ด น่ารักมาแกะ หมูแน่นอนค่ะหมูร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ secret หรือเปล่าคะ ไม่มีทางหรอกค่ะ หมูหมูหมูใช่ไหม ถ้าสมมติ Anya ได้ secret แล้วไม่ได้หมูก็คือเสียดายมากเพราะว่า Anya ชอบหมูมากที่สุด หมูกับกระต่าย Anya ชอบ Anya ชอบหมูอ่ะ Anya ขอหมูขอหมู มา ตัวนี้ อุ๊ยได้เป็นน้องหมูอุ๊ยวันนี้ไม่ได้ secret อะทุกคนเสียดายมาก ไม่ได้น้อง secret นะคะนี่ เป็นน้องหมูน่ารักมาก ยังไม่เห็นตัวเลยเห็นการ์ดแค่เห็นการ์ดก็น่ารักพอแล้วค่ะ ดูสิจะได้ตาอะไร Anya ขอคำคำดูก่อนที่หน้าน้อง เหมือนตรงนี้เป็นหลังน้องอันนี้เป็นหน้าน้องหน้าน้อง เราจับก่อนอันนี้ตา ตาร้องไห้ค่ะทุกคน ใช่ค่ะแน่นอน <gasps> ไม่ใช่ตาร้องไห้เป็นตาโกรธค่ะอุ้ยน่ารักแต่มันจะมีมาก ก็เสร็จแค่นี้แล้วนะคะ วันนี้เราก็ได้เป็นน้อง แมวตาร้องไห้ แล้วก็ได้เป็นตา ร้องไห้อีกค่ะเป็นน้องไดโนเสาร์แล้วก็เป็นน้องหมา ตาร้องไห้ค่ะ แล้วก็เป็นน้องหมูตาโกรธแล้วก็จะเป็นน้องจิ้งจอกตากลิ้งในทุกด้าน วันนี้ Anya ไม่ได้ตากลิ้งแบบสองด้านเลยนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ